เจ็บทุกอย่างเลย
เส
คอยดูไอ้โน้ตบินนะยัน
เอาเว้
เส เส
ย
ปั๊ม
เฮ้ยวิดีโอวิดีโอ เอาเว้ยเอาเว้ยไปเลย
เส
เอ้ยมาไกลอาร์ต
เป็นไงมั่งอะ
อ่าเดี๋ยวก็รู้เป็นไง
ไอ้น้องกดอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยเอ้ย
ไอ้โน้ต
เอาเว้ยโน้ต
คาดโน้ตโน้ตจะยาวขาเข้ามาคาดคอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตะจะออกตัวจะออกตัวโอ้ย ไปแล้ว
โดนโดนด้วยไม่ใช่หรอก ไอ้นี่มาไหนวะ
นู่นไง
ไหนอะกูว่ากูกลัวว่าเพื่อนมึงจะแป๊บเดียวล่นดิ
โอ้คนอื่นไม่ทนดีเลย มือเก่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้มีมีใครหล่นมั้ง
ตาล่นเดียว
เหรอ
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เข้ามา
ไอ้เหี้ยแทบบิน
คนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยบิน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 
เป็นลูกอ่ะ
เฮ้ย
รู้ซึ้งอ่ะ
ถ้าไม่ได้ปีไฟนะมึงกลัว
โอ้ยไปนู่นอ่ะ
เนี่ยกันแท้ก็ฝากเทียโย
มามาสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างครับ
ดูสภาพ
โหสุดยอด
ไป
สเตย์เลย อ่า
คนตายเลย
ไปไหนแล้ววะกูไปโคตรไกลอ่ะ
ผมไม่ได้
นู่น
นั่นเลยเหรอ ค่ะแค่นี้เลย เป็นไงต้องรู้ยัง เป๋ นี่ล่นตัว
กลัวขาคัดมึงไหมมึงดิเลยมึงกลัวขาคัดมึงไหมมึงเลยไม่ค่อยนอน
มาแล้วเอ้ยมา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 แล้ว
ก็ใช่ไงกูไม่ได้ก่อยไอ้ไงมันเลยไม่อยู่อ่ะไอ้เหี้ย
กูมันเลยไม่ยุ่งไง
มาแล้วมั้ง
บินมาแล้วบินมาแล้วนู่นครับ
มือเดียว
โอ้ย
บินนะ
โอ้ยบิน โอ้ยจะเรียกว่าลอยเรียกว่าบินเลยดีกว่า
ไอ้เก่งนี่ก่อนเลย
อายอย่าโน้ตกู
โอ้ยกูก็ดูหักว่ะ คนที่เขามีย้ายที่กันไหมไม่มี มีห้องเราเนี่ยแหละ
ทำไม
ย้ายที่กันตอนแรกสองคนนี้นั่งริมสองคนนี้นั่งกลาง
ไปกันเยอะส่วนมากก็ไปสามคนแค่นั้นแหละ
สองคนสนุกกว่าที่จริงมันจะนั่งข้างหน้าอยู่คนนึงแต่ใครจะเปลี่ยนกันเอง
ตากล้องมือเดียวเลยที่ล่น
เฮ้ยลงน้ำด้วยป่ะ
เอาแล้วอ่ะ
ได้กล่องหน้านะ มีกล่อง
มันมีที่บอกสองอัน สี่อันเลยมั้งที่เขาไม่ใส่เท้าอ่ะ
เย็นโทรศัพท์เย็น
เย็นโทรศัพท์วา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 
ตกนะดูเหมือนมันแรงนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืม
เนี่ยตอนนี้น่าจะแรง
แหมอาร์มจะบอกว่ามีคลื่นเลยขนาดมีคลื่นยังไม่ได้ขนาดนี้
อ๋อถ้ามีคลื่นมึงก็ตีลังกา
มีคลื่นทุกคนตายอ่ะ
พักก่อนพักก่อนพักให้โน้ก่อน
พักไปถูกพักเถอะ
อ้าววางไว้แล้ว
เครื่องนั้นมันไม่แรงนะหน้าสาวเครื่องขาวอ่ะ
ถือไว้ก่อนอยู่อย่างนี้แหละ
มันแรงพวกเครื่องพวกพันห้า ร้อยอ่ะ
ลากยาวลากยาว โอ้ยบินนะมึงดูดิ
ลอยทะเล
ไม่ลอยด้วยนะมึง
โอ้แม่งสุดยอดเลย ใหญ่ปีใหม่เล่นเลย
ตัวนะ
มึงตกตอนที่หมุนไปไอ้ตาไอ้ตามึงตกตอนที่มันหมุนเป็นวงกลมใช่ไหม
ฮะ
ตอนที่มันมึงตกตอนที่มันหมุนเป็นวงกลมใช่ไหม
ลองแล้วอ่ะ
อู้เหี้ย
นี่ไงตุ้มตุ้มเธอเลย
กูว่าจะว่าจะโดดลงนะเพื่อนจะทำไว้ตั้น
เสื้อเสื้อมันต้อง
ก็สามรอบไง
เขาได้พักแล้วแต่ตอนที่เขาหมุนเราไม่ตกเลยนะสี่คนอ่ะ
อยากลงน้ำอ่ะ เดี๋ยวกูจะลงอ่ะ
ก็ไม่ต่างจากมัน กูว่าแรง
หัวเป้ากว่าโน้ตป่ะ
อันนี้เขาเอาไว้นะเว้ยไม่งั้นมันลอยกว่านี้อ่ะ
ใช่
รอบสุดท้ายเว้ย โอ้ยแค่โอ้ยเพื่อนกูจุกยังไงแล้วนะ
ร้อนอ่ะ
<laughs> แป๊บนึงดิ รอเฮียโน้ตมาก่อน
เฮ้ยเอาเยอะมาเยอะมาถ่ายรูปมา